มีคนไปโอนคอนโดแต่โอนไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าเอกสารไม่ครบทั้งที่มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านครบหมดแล้วนะคะ เอกสารส่วนตัวก็ครบทุกอย่างแล้ว แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าโอนไม่ได้นะคะ เหตุผลคือขาดเอกสารตัวนี้ค่ะ ใบปลอดหนี้นะคะ เอ๊ะ แล้วใบปลอดหนี้มันคืออะไรล่ะ ใบปลอดหนี้ตัวนี้นะคะ จะเป็นเอกสารที่ออกโดยนิติบุคคลของคอนโดนั้นๆค่ะ เพื่อแจ้งให้ทราบว่าเจ้าของห้องเลขที่นี้ชื่อคุณอะไรนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ค้างค่าส่วนกลางแล้วนะคะ แล้วจะต้องนำใบนี้ไปประกอบกับการโอนนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่า เราไม่มีภาระหนี้สินติดค้างอยู่กับทรัพย์ชิ้นนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะโอนคอนโดนะคะ ต้องไปขอใบปลอดหนี้ก่อน ซึ่ง มีพอยต์สำคัญอีกแล้ว ใบปลอดหนี้ตัวนี้มีอายุแค่ 7 วันค่ะ แล้วเวลาที่เราขอใบปลอดหนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-7 วันทำการเหมือนกันกว่าจะได้ใบปลอดหนี้ตัวนี้มานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อเวลาดีๆ อย่างเช่น สมมุติว่าโอนวันที่ 1 เมษายน เราควรจะไปขอใบปลอดหนี้ตั้งแต่วันที่ 15 หรือเต็มที่ก็ 20 แล้วบอกเขาว่าเราจะโอนวันที่ 1 ให้เขาออกตัว วันที่ในใบปลอดหนี้ให้ตรงกับวันที่ 1 นะคะ สามารถขอล่วงหน้าได้นะคะ ไม่ต้องไปกระชั้นชิดขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีนะคะ ใบปลอดหนี้สำคัญแบบนี้นี่เองนะคะ ถ้าใครอยากจะฟังข้อมูลดีๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะมีข้อมูลดีๆ มาเล่ากันอีกค่ะ Kung Grandland Property ค่ะ